สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับช่องพระเครื่องทุกสายครับ ท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามให้ช่องพระเครื่องทุกสายด้วยครับ ใครที่เข้านะครับ มาดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ เรามีพระเครื่องนะครับ มาให้ชมกันหลายๆรุ่นนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ หรือชอบนะครับ สามารถกดแชร์กดไลค์ให้ช่องเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านที่ดูคลิปช่องพระเครื่องทุกสายจบแล้วนะครับ ผมก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ ผมจะนำพระมาลงให้รับชมกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดนะครับ คลิปที่ผมลงมานะครับ และต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ และรับชมนะครับ ทางช่องพระเครื่องทุกสายของเรานะครับ ผมจะมีพระเครื่องนะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือจะเป็นพระบูชานะครับ ผมจะเอามาลงให้รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ท่านที่ดูคลิปช่องพระเครื่องทุกสายจบแล้วนะครับ ผมก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ ผมจะนำพระมาลงให้รับชมกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดนะครับ คลิปที่ผมลงมานะครับ และต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ และรับชมนะครับ ทางช่องพระเครื่องทุกสายของเรานะครับ ผมจะมีพระเครื่องนะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือจะเป็นพระบูชานะครับ ผมจะเอามาลงให้รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ท่านที่ดูคลิปช่องพระเครื่องทุกสายจบแล้วนะครับ ผมก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ ผมจะนำพระมาลงให้รับชมกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดนะครับ คลิปที่ผมลงมานะครับ และต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ และรับชมนะครับ ทางช่องพระเครื่องทุกสายของเรานะครับ ผมจะมีพระเครื่องนะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือจะเป็นพระบูชานะครับ ผมจะเอามาลงให้รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ท่านที่ดูคลิปช่องพระเครื่องทุกสายจบแล้วนะครับ ผมก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ ผมจะนำพระมาลงให้รับชมกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดนะครับ คลิปที่ผมลงมานะครับ และต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ และรับชมนะครับ ทางช่องพระเครื่องทุกสายของเรานะครับ ผมจะมีพระเครื่องนะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือจะเป็นพระบูชานะครับ ผมจะเอามาลงให้รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ท่านที่ดูคลิปช่องพระเครื่องทุกสายจบแล้วนะครับ ผมก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ ผมจะนำพระมาลงให้รับชมกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดนะครับคลิปที่ผมลงมานะครับ และต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ และรับชมนะครับ ทางช่องพระเครื่องทุกสายของเรานะครับ ผมจะมีพระเครื่องนะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือจะเป็นพระบูชานะครับ ผมจะเอามาลงให้รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ท่านที่ดูคลิปช่องพระเครื่องทุกสายจบแล้วนะครับ ผมก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ ผมจะนำพระมาลงให้รับชมกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดนะครับคลิปที่ผมลงมานะครับ และต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ และรับชมนะครับ ทางช่องพระเครื่องทุกสายของเรานะครับ ผมจะมีพระเครื่องนะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือจะเป็นพระบูชานะครับ ผมจะเอามาลงให้รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ